และความรุนแรงที่เกิดขึ้น โดยท่านกำนันมโนนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ ผลักดันที่จะให้ยาเสพติดหมดไปจากจังหวัดกระบี่ เป็นหนึ่งในกำลังใจนะครับ ให้กับท่านกำนันมโน ที่ท่านจะต่อสู้กับปัญหายาท่านกำนันมโนพูดคุยกัน
ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการจากไปของน้องๆที่หนองบัวลำภูนะครับและก็ประชาชน ในตำบลบีน้อยนะครับ แล้วก็ซื้อ ไปถึง หลังจากที่รัฐบาลนะครับ ได้กัญชาเสรี
ข่าวก็ตอนเช้านะครับ อยากทำอะไรนะครับ ผมปรึกษาตั้มนะครับ ว่าตั้มช่วยหน่อยนะครับ อยู่ในความในใจเหตุการณ์นี้มันสะเทือนใจน้ำตาไหลนะครับ อยู่ในหัวใจทุกคนนะครับ
พรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้ว
ไปอยู่กับครูของเขา ซึ่งกำลังท้องแก่ มีบุคคลหลาย
ก็มาแล้วก็ไปพี่น้องครับก็มาแล้วก็ยาย บอกก็ไปก็ยายก็ไม่ใจคนตั้งใจพี่น้องครับว่าหลังจากนี้นะครับ เราก็จะต่อสู้เรื่องยาเสพติดให้ถึง เพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับ เราชาวจังหวัดกระบี่ตอนนี้รู้สึกว่ามากันไล่คนกับเด็กนี่ก็ใจ คว้านนี่กับซักวัว บัดซักวัวเดิมแล้วก็กำจับตักเตือนไว้เหลือนะครับถ้าว่ากินยาบ้ากันไหมตำรวจคนนั้นบอกว่ากิน